สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับผักชีนะครับผักชีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเริ่มที่จะ ปลูกผักชีนะครับช่วงนี้ นะครับ นี่ ข้างหลังข้างหลังผมนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับเพิ่งจะทำเสร็จ เมื่อวานเย็นนะครับเพราะช่วง ช่วงเย็น นะครับช่วงเย็นเมื่อวานก็ฝนตกนะครับก็ยังไม่ได้เปิดน้ำเลยนะครับเพิ่งจะปูฟางเสร็จนะครับผมก็หว่านเมล็ดลงไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับผมตรงนี้นะครับผม ปลูกเป็นผักชีนะครับเป็นผักชีไทยนะครับ นี่หน้าซอง นะครับ อันนี้ก็เป็น ผักชีของตาภูเขานะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้คือผมเหน็บไว้เลยก็คือลองฝั่งนี้ผมปลูกพันธุ์นี้นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ปลูก ยี่ห้อเดียวนะครับผมเอามา สองยี่ห้อนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งผักชีไทยเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้เป็นเมล็ดผักชี นะครับโลตัสนะครับนี่เจียไตนะครับ ก็ปลูก ไว้สองยี่ห้อนะครับนี่ฝั่งละร่องนะครับ ตอนตอนที่หว่านนะครับไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับเมื่อวานนะครับ ช่วงเหมือนผมปลูกเนี่ยมันฝน มันกำลังมาด้วยนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับฟ้ามันร้องนะครับเลย ไม่ได้สะดวกนะครับอันนี้นะครับสังเกตนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้เปิดน้ำเลย ผมเพิ่งหว่านเมล็ด ลงไปเมื่อวานนะครับ เม็ดผักชี นี่ เป็นแดงๆนะครับ ผักชีตรงนี้นะครับที่ผมปลูกนะครับคืออันเนี้ยผมไม่ได้ทำการบ่ม บ่มเมล็ดเลย นะครับผมไม่ได้บ่มเมล็ดอันนี้คือผมใช้ การหว่าน หว่านลงไปเลยนะครับ หว่านแล้วคือผมก็ ปูฟางให้มันหนาๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะอมความชื้นนะครับเวลาเปิดน้ำนะครับ หรือเวลาแดดร้อนๆนะครับ ตัวฟางเขาจะอมความชื้นได้ ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือในส่วนของฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือผมปลูกไว้อยู่ประมาณสองล็อกนะครับอันนี้เป็น ผักชี ผักชีไทยนะครับผักชีไทยอย่างเดียวเลยนะครับส่วน อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอันนี้คือผมยังไม่ได้ปูฟางเลยนะครับอันนี้ยัง อันนี้ผมหว่านเป็นผักชีลาวไว้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับก็ต้อง รอดูนะครับรอดูก่อนนะครับนี่ ทางข้างหลังนี้นะครับ กลัวว่าต้นหญ้านะครับ มันจะขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็ยัง ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าจะ ปลูกได้ไหมนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะ ทำการปลูกกะเพราเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนเดิมนะครับ แต่ฝั่งนี้คือผมปลูกเป็นผักชีนะครับ คือลองดูนะครับ ถ้าว่า เราได้นะครับ มันก็จะ มันก็จะโอเคเรานะครับ เพราะช่วงนี้ ผักชีก็ราคา ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ กะเพราก็ยังปลูกอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่กะเพราฝั่งนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องตัดหญ้าอีกตามเคยนะครับ หญ้าเริ่ม ต้นเริ่มสูงแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ ฝนตกบ่อยแบบเนี้ย อากาศชุ่มชื่นนะครับ ต้นหญ้านี่เขียวดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของการนี่ครับ ส่วนของการปูฟางนะครับ การปูฟางผักชี นะครับ ถ้าเราปูฟางเสร็จนะครับ เราควรที่จะเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำไปสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อ ถ้าเพื่อไม่ให้ฟางปลิวนะครับ ถ้าเวลาลมลมแรงๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำนะครับ ผมต่อท่อไว้เสร็จสับหมดแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของผักชีเนี่ย ถ้าว่าต้นมีการงอกหรือการเจริญเติบโตนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ อันนี้ผมอาจจะ เพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับ เพิ่งจะเริ่มปลูกดูนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำไว้นะครับผม ต่อสปริงเกอร์บางหัวนะครับ มันก็ไม่หมุนนะครับ ผมก็ ต้องเข้าไปหมุนนะครับ นี่ เวลาสปริงเกอร์ไม่หมุนนะครับ เราก็ต้องหมุนในตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบนตัวนี้นะครับ หมุนไปหมุนมานะครับ เพื่อ หมุนดูนะครับ ว่าให้ตรง ให้ใบพัดอ่ะเขาหมุนได้นะครับ เนี่ย บางทีเวลาถอดสปริงเกอร์บ่อยๆนะครับ ชอบเป็นอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเรามาเปิดน้ำใหม่นะครับ หัวก็จะไม่ค่อยหมุนนะครับ อันนี้คือผมก็เปิดเพื่อ เปิดน้ำนะครับ เพื่อให้ฟางนะครับ ให้ฟางได้เปียกนะครับ ให้ฟางได้เปียกตัวแล้วยุบนะครับ ยุบติดกับดินนะครับ ถ้าเราไม่เปิดน้ำก่อนนะครับ เวลาลมแรงๆนะครับ ฟางจะปลิวได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาชมนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งจะลงเป็นผักชีไว้นะครับ ถ้าไว้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ